เราต้องเปิดตาราง present value แล้วเนี่ย PVIF นะครับ ตาราง PVIF นะครับ ตัวย่อมันเนี่ย แล้วเราไปดูแล้วครับ มันมี 3 งวดใช่ไหมครับ เราขีดเส้นเลยครับ ขีดเลยครับ งวดที่ 3 แล้วเราก็รู้แล้วว่ามันจะต้องเป็นงวดที่ 3 แน่นอนนะผมกาไว้เลย แล้วเราไปไล่ดูครับ ไล่ตั้งแต่ 1% 2%เรื่อยไปเลย แล้วไปหาให้ได้ตัวเลขนะครับ ไปหาตัวเลขให้ได้เท่ากับ 0.75 แล้วเราก็จะรู้เลยว่า I หรือดอกเบี้ยที่แท้จริงมันคือเท่าไหร่ 0.9 ไม่ใช่ 0.9 ไม่ใช่ 0.8 ไม่ใช่ 0.83 ไม่ใช่ 0.79 ไม่ใช่ เราต้องการ 0.75 ตรงนี้แหละครับ เนี่ย 0.75 แล้วมองขึ้นไปเลยครับ มันอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ มันอยู่ที่ 10%ดังนั้นเรารู้แล้วครับจาก factor ที่ 0.75 ระยะเวลา 3 งวดนั้น อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 10% มันถึงจะได้เท่ากับ 0.75 เรารู้แล้วแม้โจทย์ไม่ได้บอกมาว่าตั๋วเงินนั้นมีดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์